สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับบ้านไทรสมายคลับกันนะครับ บ้านไทรสมายคลับหายไปนานเลยครับไม่ได้ทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็อาจจะมี ความ จำเป็นบางอย่างซึ่งเรา เองอยากทำสวนเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ค่อยมาถ่ายแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าสวนเราเสร็จไปประมาณ 10% ใช้เวลาเกือบ 7-8 เดือนนะครับ 10% ของผมเนี่ยที่ผมคิดเอาไว้นะว่า 6 เดือนเนี่ยมันน่าจะออกมาในรูปร่างที่มัน สวยงามแล้วแต่มันผิดคาดไปนะครับท่านผู้ชมครับ ทำสวนเนี่ยมันก็ต้อง ทำใจนะครับว่ามัน ไม่ได้ สวยงามอย่างที่ เราคิดเอาไว้ ไม่ใช่ว่า ผมเนี่ย ไม่ <coughs> ได้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับว่า มันจะต้องเป็นไปตามอย่างที่คิดตลอด ก็มีการเผื่อใจเอาไว้แล้วว่า มันอาจจะเจอ ประสบปัญหาหลายๆอย่างที่มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้ ก็มันก็เป็นธรรมดาของการทำสวนเพื่อที่มันต้องพึ่งพาธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ ภัยแล้งน้ำท่วม มันมีผลกระทบหมดนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมเองนี่ก็พอมีเวลาอยู่บ้างก็เลยอยากจะ มา ถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าสวนของเราเนี่ย คืบหน้า 10% ที่ว่าเนี่ยมัน ได้แค่ไหน ก็ ติดตามครับผม ครับผม นี่เป็นสวนมะนาวหลังบ้านของผมครับซึ่งอายุของสวนมะนาวของผมเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ามันอยู่ที่4 ปีกว่าแล้ว <coughs> มันจะ5 ปีแล้ว เขาบอกว่าถ้า มะนาวที่ปลูกลงในกระถางเนี่ย อายุเฉลี่ยของมันอยู่ที่ประมาณ5 ปีแต่ผมว่าของผมเนี่ย4 ปี กว่าๆจะถึง5 ปีแล้วมันก็ยังเขียวแล้วก็ ดูสิครับมันก็ <coughs> แตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็มีผลผลิตให้ตลอด ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ได้ อีกนานครับ เราไม่อาจจะกำหนดอายุมันตอนนี้แต่ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ได้อีก นาน ก็จะลองดูว่ามันจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่แต่ผมว่าประมาณ 8-9 ปีน่าจะยังไม่ตาย ในความคิดของผมนะ นี่เป็นสวนมะนาวหลังบ้านครับตัวนี้เป็นติดบ้านเลยครับ แต่ตอนนี้เราก็ไปดูอย่างอื่น ที่ผมทำไว้นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามครับ สะพานข้ามตัวนี้ ข้ามไปไหนครับ ข้ามไปสวนอีก สวนหนึ่ง ตรงสะพานข้ามจะทำสะพานข้ามไปเพื่ออะไร นี่ครับผม ร่องน้ำ นี้ผมก็เลี้ยงปลาดุกครับ แล้วก็ที่ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำเป็นคลองไส้ไก่เป็นร่องน้ำอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้ ในสวนของเราเนี่ยมีความ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันจะช่วยในการ ที่เราไม่ต้องรดน้ำผักผลไม้บ่อยๆครับ และนี่ก็คือผลผลิต ในการปลูกซึ่งผมยังไม่ได้จัดระเบียบให้มัน สวยงามครับนี่ก็จะเป็น <coughs> มะเขือยาว มะเขือยาวตัวนี้ก็ เก็บ ไปทานเก็บไป ขาย ได้บ้างแล้ว ส่วนมากจะเก็บไป ทานเองแล้วก็ แจกจ่ายครับ ยังไม่ถึงกับขั้นจำหน่าย นี่ครับ ตอนแรกเนี่ยบริเวณผืนที่ตรงนี้มันจะแห้งแล้งมากๆแล้วก็ต้นกล้วยนี่จะไม่โตเลย แต่ตอนนี้ผมวางระบบน้ำไว้เต็มพอวางระบบน้ำเต็มขุดคลองไว้รอบๆ พอดินมีความชุ่มชื่นตอนนี้ก็ ต้นกล้วยของเราก็สวยงามมากครับ สวยงามมากๆต้นกล้วย นี่เป็นจุด เริ่มต้น ของการบำรุงดินครับเพราะว่าดินของเราเนี่ยเสื่อมมานานแล้วมันยังไม่ได้รับการบำรุงที่ดี มันก็เลยต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู นิดนึง พอดีผมเข้ามาทำตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งปีแล้ว ก็ดินมันก็เริ่มฟื้นคืนมีชีวิต พอเรา เลี้ยงดินให้ดินมีชีวิต ดินมันก็จะไปเลี้ยงพืชให้เรากิน นี่ครับ ตรงนี้ ที่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่าผมขุดคลองไว้รอบๆนี่ครับ ก็ ปลาดุกตรงนี้ผมเลี้ยงได้ประมาณ 4-5 เดือน นี่ครับ 4-5 เดือนละ ข้างบนปลาดุกก็จะมีไก่ครับ ไก่ก็จะมีไข่ด้วย นี่ครับไก่ของเราก็ไข่ให้เรากินทุกวัน ไม่ต้องห่วงครับ ทำเกษตรเนี่ยไม่มีอดเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ปลูกใหม่ <coughs> ตอนนี้ผมปลูกกะหล่ำปลี ยังไม่โต เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์นึง ในนั้นเห็นไหมครับว่าผมเองก็ทำ แบบ แปลงผัก ยกพื้น <coughs> เพื่ออะไรเพราะว่าตอน หน้าฝน แปลงผักยกพื้นนี่ก็จำเป็นมากๆบริเวณนี้มีการท่วม ทุกปีถ้าหากมีฝนตกหนักๆมาผมก็เลยต้องยกพื้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเองพอยกพื้นแล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็จะได้ง่าย นี่ครับ มันก็จะมีซุ้มศาลาให้เราได้นั่งพัก เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆช่วงนี้มันกำลังเป็นช่วงของเริ่มต้นของการจัดสวนของผมใหม่ๆมันก็เลย ต้นไม้มันยังไม่โตเท่าไหร่ ก็พยายามปลูกไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ผมเองก็หวังว่าในอีก 2-3 ปีนั่นแหละต้นไม้มันถึงจะโตสวยงาม ไอ้ที่คาดไว้ว่า6 เดือน หรือปีหนึ่งเนี่ยต้นไม้มันโตแล้วตอนนี้ก็ คงจะคาดหวังอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าเราติดปัญหาหลายอย่าง เรื่องระบบน้ำนี่เป็นหลักที่เราติดอยู่ ซึ่งตอนนี้ระบบน้ำของเราก็ผมคิดว่าน่าจะพร้อมเกือบ 100% แล้วแหละ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าระบบน้ำของผมเนี่ยมัน พร้อมยังไง ไอ้ที่ผมบอกว่า 90% ที่ความพร้อมในเรื่องของระบบน้ำ แต่ว่าในระบบการเพาะปลูกนั้นเราต้องเตรียมดินแล้วก็เตรียมพืชพันธุ์ต่างๆอีกเยอะครับ ซึ่งผมเองก็มาเล่นระบบน้ำก่อนเพราะว่าปัจจัยของการทำเกษตรนั้นระบบน้ำเป็นสิ่งสำคัญนี่ครับสระน้ำของเรา ถ้ามันมีระบบน้ำที่ดีแล้วสระน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ แห้งขอดไปแล้วแต่ตอนนี้ มันยังมีน้ำอยู่ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ท่านผู้ชมดูว่าเอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม น้ำของเรามาจากไหน แล้วผมก็เตรียมระบบน้ำยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน แต่ตอนนี้ก็มาดูรอบๆสวนก่อนครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น มะม่วงพันฟ้าลั่นตรงนี้จะเป็นซุ้ม พักผ่อน เย็นๆเวลาทำงานมาเหนื่อยๆก็มานั่งพักตรงนี้ หลบแดดอย่างเดียวครับหลบฝนไม่ได้เพราะว่าหลังคาของเราจะใช้เป็นแบบสแลนดำ <coughs> นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูระบบน้ำที่ผมวางเอาไว้ดีกว่าเนี่ยเดินไปดูเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ว่าระบบน้ำผมวางยังไงผมมีอะไรในการทำระบบน้ำมองไปไกลๆก็จะเห็น นี่ครับ แท้งน้ำบวกกับ โซลาร์เซลล์ ถ้าหากว่า ผมไม่มีตัวนี้เนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออกแล้วว่าผมจะทำเกษตร ต่อไปได้ยังไง อันนี้เป็นแท้ง ที่มีความจุ ของน้ำ 20,000 ลิตร และก็โซลาร์เซลล์8แผงแผงละ320 วัตต์ ก็ ลองคูณดูว่า มันให้กำลังไฟกี่วัตต์325 วัตต์ครับ325 วัตต์8แผง ซึ่งมันก็จะทำการดูดน้ำปั๊มน้ำขึ้น ไปเก็บที่แท้ง 20,000 ลิตร ทั้งวัน ที่มีแดด นี่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การเกษตรของผมก็ถึงได้ว่ามันถึงได้เดินหน้าต่อไปได้ นี่ครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ และตอนนี้ผมเองก็เดินระบบน้ำ ไปทั่วทั้งแปลงนะก็ได้ประมาณ ถ้าตามที่ผมคิดไว้นะน่าจะประมาณ 75-80% ตรงนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหยดถึงแม้ว่าเราจะมี น้ำ แท้งน้ำ ขนาดความจุ 20,000 ลิตรก็ตามแต่ว่าถ้าเราเอามาใช้ <coughs> ในแปลงที่มีความ กว้างประมาณ10 ไร่เนี่ย ถ้าจะปล่อยน้ำเป็นแบบสปริงเกอร์ทั้งวันผมคิดว่ามัน น่าจะไม่พอ ผมก็เลยต้องมาใช้ระบบน้ำหยดแทน ระบบน้ำหยดนี้ผมก็ว่าจะเดิน ทั้งสวนเลย ซึ่งข้อดีของระบบน้ำหยดก็มี ควบคุมจำกัด การไหลของน้ำได้ครับ วงความกว้างของน้ำที่ มัน ออกมาเนี่ยมันจะจำกัดเฉพาะพืชที่เราต้องการเลี้ยงแต่ถ้าเป็นพวกสปริงเกอร์เนี่ยมันจะพ่น ใน ระยะความกว้างซึ่งพอมัน พ่นในระยะความกว้างแล้วเนี่ย มันจะทำให้พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยขึ้นตามไปด้วยซึ่ง ผมเองเนี่ย ไม่อยากให้ หญ้ามันขึ้นรกในบริเวณที่เราไม่ต้องการ ก็เลยใช้ระบบน้ำหยดนี่ดีกว่า <coughs> นี่ครับ ท่อเมนหลักของเราก็จะเดินครอบคลุมเลยนะครับ10 ไร่เนี่ยผมเดินครอบคลุมไปหมดละ ท่อเมนหลักยกเว้นท่อรองก็คือระบบน้ำหยดกับสปริงเกอร์เนี่ย มันยังไม่ครบทุกจุด ก็ รออีกแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็เร่งทำระบบน้ำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรองรับในการปลูกพืช ครับ ปลูกพืชผมจะปลูกอะไร ไอ้ที่ตั้งใจเอาไว้ครับก็ ไม้ใหญ่นี่ปลูกแน่นอนพวก ไม้สักยางนา มะค่าโมงพวกเนี้ย อันนั้นคือไม้หลักที่ผมต้องการปลูกแต่ว่าพวก ไม้รองอะไรก็ตามแต่ก็คือว่าพวกกล้วย พวกกล้วยขิงกาตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย อันนี้เป็นไม้รองซึ่ง เราจะใช้ ปลูกในระยะสั้น แล้วก็ เนี่ยครับสวนไผ่ ผมเองผมก็ปลูกเยอะเพราะว่าความตั้งใจจริงของผมก็คือว่า มีพันธุ์ไผ่หลายๆพันธุ์อยู่ในสวน มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ ซึ่งผมเองก็คัดสายพันธุ์ของไผ่มาปลูกหลายสายพันธุ์ ก็ จะยกตัวอย่างเช่น ไผ่กิมซุงไผ่กิมซุงนี่เราก็จะใช้กินหน่อ ไผ่กิมซุงปลูกไว้กินหน่อครับเอาร่ม แล้วก็ <coughs> ไผ่เลี้ยง ก็ กินหน่อก็ได้เอาลำมันมาใช้ ลำเล็กตรง แล้วก็ ตัน ครับ ไผ่มาจู ไผ่มาจูนี่ก็ลำใหญ่ตรง แล้วก็ เอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างพวกตระกูลไผ่นี่มันกินหน่อได้หมดอยู่แล้วแต่ว่า ความสวยงามของลำในการเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ย ก็แล้วแต่ใครจะชอบเพราะว่า ทุกส่วนของไผ่เนี่ย ก็คือว่ามันใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ทั้งใบ บางคนก็เอาไปทำชา ลำต้น เอาไปทำรั้วเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็หน่อ ไปแกงรับประทานได้ ไผ่มันมีประโยชน์มากเอาไปเผาถ่านเป็น charcoal ไปทำยารักษาโรคโอ้ ไผ่นี่ประโยชน์มากมายมหาศาลเหลือเกิน ผมเองคงจะพูดเรื่องไผ่นี่ไม่หมดนี่ครับแต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยบ้านไทรเนี่ย พัฒนาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าผมเองไม่ได้ อัปเดต ให้ได้ดู หลายเดือนหลายเดือนมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสวนเนี่ยมากๆตั้งแต่ ออกจากงานมาเนี่ยผมยังไม่เคยมีวันไหนที่ นอนพักอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำสวน ทำทุกวัน และก็มีความสุขในการทำมากๆแม้ว่าแดดจะแรง ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็อยากเข้ามาทำสวน มันเป็นความสุขทางใจครับ ซึ่ง อธิบายไม่ถูก ถ้าคนที่ชอบทำ มันจะเข้าใจในความรู้สึกแบบนั้นถ้าคน ชอบบ้างไม่ชอบบ้างหรืออะไรก็มันเป็นความรู้สึกอีกแบบอย่างหนึ่งแต่สำหรับผมแล้วผมชอบมากผมก็เลย เต็มที่กับมัน ทำอะไรก็อยากให้จะเต็มที่กับมันผมชอบสวนผมก็จะเต็มที่กับสวนตอนนี้ก็ระบบน้ำผมเองก็ ต้องบอกว่า 70% ขึ้นผมว่านะ ครอบคลุม ตอนนี้ก็เหลือแต่ผมจะปลูกอะไรเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากทำสวนก็ นั่นแหละครับระบบน้ำสำคัญมากๆในหน้าแล้งเนี่ย ถ้าผมไม่มีน้ำเนี่ยผมคิดไม่ออกว่าผมจะไปต่อยังไง เพราะฉะนั้นการวางแผนในการ กลับมาทำสวนแล้วระบบน้ำ คิดว่า น่าจะ คิดเป็นอันดับแรกสำหรับคนที่อยากมาทำสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อน ยังไงคลิปหน้าอย่าลืมติดตามบ้านไทร สมายคลับ สวัสดีครับ